อยากรู้ อยากดู อยากชิม อยากช็อป อยากโชว์
อยากเชิญมาชมงานเกษตรลุ่มน้ำโขง
เก้าถึงสิบห้า มีนาคมนี้ ที่คณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม
ผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านคณบดีแดง
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ชิปครับ
อ่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้งนะงานเกษตรแม่น้ำโขงเพราะว่าเรามีรถม้า
ครับ ครับ
จากชมรมรถม้าลุ่มแม่น้ำโขงมามุมนี้สวยมากนะ นอกจากต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับแล้วท่านคณบดีจัดสวนได้อย่างสวยงามต้นอะไรครับเนี่ยดอกเนี่ย
ครับ ครับ อ่าคอสมอสครับ
คอสมอสนะโอ้โหสวยงามเหมือนเราจำลองฮอลแลนด์มาที่นี่ด้วย
ครับคอสมอส ครับมี
<laughs> กังหันลม
กังหันลมครับ
อ่าเตรียมการสำหรับงานเกษตรลุ่มแม่น้ำโขงโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ
ครับประมาณสองเดือนครับ
ต้นไม้เหล่านี้ สองเดือนนะ
ครับ ครับประมาณสองเดือน
สองเดือนก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายนะครับโอ้โหนี่ พืชผักผลไม้มะม่วงลำไยอีดอท่านเคยทานไหมลำไยอีดอนี่คืออะไรฮะเนี่ย
เอาลำไยพันธุ์เบาครับ
พันเบาเหรอ
ครับครับลำไยพันธุ์เบาอีดอนหมายความว่ามันแก่ก่อนพันธุ์อื่นครับ
มันดอเหรอ
ครับมันดอมันดอครับ
มันยังไงฮะ
ดอคือสุกเร็วครับ
อ๋อสุกเร็วนะ
ครับครับครับ
อ๋อไม่ใช่ชิงสุกก่อนหามนะ
ครับครับครับ
บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงครับปีนี้
โอ้บรรยากาศดีครับรู้สึกว่าคนจะมาอุดหนุนสินค้าทางด้านการเกษตรครับ
ครับ
คุณยิบ
พอสมควรนะ
ครับพอสมควร
โดยเฉพาะพันไม้ดอกไม้ประดับนี่ต้องถือว่าทุกอย่างที่มีในประเทศไทยเนี่ยเราเอามาจัดแสดงที่นะท่านคณบดีมีสถิติไหมครับว่าคนที่มาลงเฉพาะเรื่องดอกไม้ต้นไม้เนี่ยมากน้อยขนาดไหน
มันน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของร้านเลย
โอ้เป็นไม้ดอกไม้ประดับ
ครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าอาหารครับ
ครับ ครับ อ่า
ครับ
เรื่องของกิจกรรมของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนครพนมก็ไม่ธรรมดานะท่านคณบดี
ครับครับ
เพราะว่าเรามีงานแสดงผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้บรรดานักศึกษาเนี่ยได้ออกมาออกร้าน
ครับออกร้าน
ฝึกการอันนี้มีหลักการยังไงครับในการที่จะให้นักศึกษาเข้ามา
มีการประกวดด้วยครับมีการประกวดแข่งขันใครจำหน่ายได้ดี
ครับ
ใครทำระบบบัญชีดี ครบทุกขั้นตอนก็จะได้รับรางวัลจากอธิการบดีครับครับ
โอ้ ผมเห็นมีรถจักรเครื่องยนต์แทรกเตอร์ขนาดใหญ่เข้ามาจอดโชว์ด้วย
โอ้ปีนี้เยอะเลยครับปีนี้เขาเขาบอกว่าเขามีลูกค้าของที่นี่ครับที่จังหวัดนครพนมนี่เยอะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่เขาไม่มีโอกาสได้มาเขาก็เลย
ครับ
ปีนี้เขาเขาบอกว่าดีใจมากครับที่เขาได้มาโชว์ สินค้าเขาขายได้ไม่ได้ก็ช่าง แต่ว่ามาบริการ
โอ้
สมาชิกที่ซื้อไปแล้วครับ
ที่สำคัญมีเรื่องของเครื่องจักรเครื่องสีข้าวเยอะนะเขาขายกันเยอะมากที่เนี่ย
ครับประชาชนนี่รู้สึกว่าอยากจะซื้อเครื่องสีเล็กเนี่ยไปสีพวกข้าวกล้อง
ครับ โอ้ข้าวกล้อง
ครับข้าวกล้องเป็นสีไม่เยอะครับสีแล้วก็
อ๋อ
รับประทานภายในครอบครัว
ครับ
ครับครับเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องเอาขนาดใหญ่ครับนี่ก็โรงสีข้าวครับ
อ่า นี่เลยครับจุดเด่นของเราท่านต้องมามาแล้วต้องมาเช็คอินที่นี่ คุณฟางคุณฟางพื้นที่บริเวณโดยรอบนี่เป็นของคณะเกษตรหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
บริเวณรอบสนามฟุตบอลนี่นะฮะ
ครับครับ
ความจริงคณะเกษตรและเทคโนโลยี ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
มันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับท่านจันทิพย์ครับ
สิบเจ็ดกับห้าสิบปีแล้วสิ
ครับ
ผลงานเด่นๆของคณะเกษตรเราเท่าที่คณบดีจำได้
ผลงานของคณะเกษตรเราตอนนี้
ครับ
ก็เราทำการวิจัย
ครับ
งานใหญ่ๆก็เยอะนะครับ
งานวิจัย
ครับ
ฮะ
ซึ่งปีนี้ก็ได้รับ ปีล่าสุดนี่
ครับ
เราได้รับ งบ วิจัยบูรณาการทำอาหารสัตว์ต้นทุนต่ำ
อ่า อาหารสัตว์ต้นทุนต่ำ
จาก ครับดรถนอมถาทองครับ
อ๋อเราเปิดโอกาสหรือว่าเปิดเรียกว่าโอเพนให้บรรดาคนทั่วไปเข้ามาศึกษาเรื่องวิชาการอย่างไรไหมครับ
ก็เปิดโอกาสทั่วไปครับคนที่มาส่วนตัวก็ก็มีคนที่มาเป็นหมู่คณะมาให้เราอบรมด้านวิชาการก็โอเคครับมีครับท่านครับอาจารย์ชิป
ฮะ ครับ อ่า ครับ อ๋อ สามารถเข้าไปที่ศูนย์บริการวิชาการของคณะเกษตรเทคโนโลยีได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับได้เลยครับ
ปรึกษาท่านคณบดีแดงได้เลยครับ
เอาได้ครับได้ครับครับทีมงานผมเยอะแยะครับ
มีทีมงานเยอะแยะ ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็อาจารย์ชิปอย่าลืมนะครับเรายังมีสวนใน
เราพูด ครับ
mini zoo สำหรับเด็กอีก
โอ้ใช่
ครับครับ
เรื่องของแตงโมพันธุ์ดีเขาบอกว่าที่ท่าอุเทนนี่มีแตงโมพันธุ์ดีใช่ไหมนครพนม
ครับ ใช่ครับแตงโมไอ้
ครับ
พันธุ์ Happy Family ครับของคุณเตือนใจ
อ่า คุณเตือนใจนะ
ครับ
คนที่สร้างชื่อเสียง ในเรื่องของการเกษตรนะครับครับวันนี้ขอบคุณท่านคณบดีแดงเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณและก็ขอบคุณคณะรถมาจากชมรมรถม้าลุ่มแม่น้ำโขงด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณด้วยครับ